มีความรู้ความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับ โบราณสถาน ในจังหวัดพัทลุงหรือที่วัดเขียนบางแก้วเนี่ยนะ มาเรียกว่าเป็นการให้ความรู้ก็แล้วกันนะรู้กับตัวมาอาตมาด้วย และเป็นความรู้ของญาติโยมเพราะอ่านนี้ขอให้เป็นไปความเรียบร้อยความราบรื่น และเป็นประโยชน์ของสังคมต่อไปเอาแค่นี้นะขอเจริญพรนะ
ของพัทลุงสถานที่หนึ่งที่นี่ครับก็คิดว่าวันนี้นะครับ ก็ทางท่านผู้เกียรติทุกท่านก็ทราบว่าวันนี้ทางจังหวัดพัทลุงนะครับเราได้ พบทองนะครับแหล่งทองที่ ตำบลเขาชัยสนนะครับ ก็คิดว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งของพัทลุงเป็นส่วนหนึ่งของวัดตะเคียนบางแก้วและท้องถิ่นนะครับในเรื่องการทำเวทีเสวนาวันนี้นะครับผมเองในฐานะ ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับในฐานะตัวแทนพี่น้องคนพัทลุงนะครับก็ขอยินดีต้อนรับและท่านผู้เกียรติทุกท่านที่ได้ร่วมเวทีเสวนาของวันนี้ครับ
อธิการบดี อาจารย์วิชัยท่านติดภารกิจครับนะ ได้มอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่แทนซึ่งผมดีใจมากครับที่ได้มารวม กิจกรรมสำคัญกันนี้แล้วก็ได้มา อยู่ท่ามกลางการชุมนุมของผู้รู้ หลายๆท่านทีเดียวนะครับ มาตั้งแต่ <coughs> ท่านบุตรนายกอบจ.นายสิ้น นายกเทศมนตรีหลายคนเทศมนตรีเจ้าของท้องที่ เอี่ยมนี่ก็มาจากมหิดลนะครับอยู่มานานหลายๆฐานผู้อำนวยการสำนักศิลปากร14สมจิตลุยครับมากันมากทีเดียวนะขอบคุณ วิทยากรขอบคุณเจ้าของพื้นที่ทุกฐานครับนะ ตั้งแต่เจ้าบ้านเจ้าเมือง เข้าเสียส้นมาแต่เดิม ใหญ่เป็ดตาซ้ำโม นางเลือดข้าวเจ้านอกเจ้าป่าโคลาย ได้ อำนวยพรให้กัน มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ เห็นดูทางที่แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น ว่าท้องนี้มาแต่ไหนเป็นเผือบริษัทบ้านเรามันเป็นเผือมันซับซ้อนอยู่มาก แต่ข้อบุญญาบารมีของท่านได้ เพิ่มพูนปัญญาให้เมื่อเรากัน ที่เมืองลุงเสวนากับนางในหัวข้อทองคำพัทลุง ประวัติศาสตร์และคุณค่าของรัฐชาติสังคมท้องถิ่นและชุมชน ตอนนี้เลยครับขอบคุณมาก